ไปยกนี่ไงเป็นกล้ามนิดหนึ่งไม่เอา
ไม่เดี๋ยวไบร์ทจะเข้าฟิตเนสหมอจอย
ฮะ
ไบร์ทจะเข้าฟิตเนสรอดูรูปอยู่
3 เดือนนี่เหรอ
ไม่
นะ
3 เดือน
ต้องกลัวไปเกาหลีน่ะ
รูปในไอจี
พี่เห็นมือพี่ไปข้างล่างอ่ะไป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  ไปเลยไปเลย ไม่คิดถึง
กูดบายนะครับ
บาย
กินกันนะ
บายเอ้ยน้ำ
ขนมไว้ให้เน็ตยัง
รู้สึกไหวไหม
ขนมถุงนั้นให้เน็ตยัง
มาจัดรายการไหมวันนี้
มา
ระวังหลังระวังหลัง
ยาวเลยดิวันนี้
ใช่เที่ยงคืนนะพวกที่เน็ตอะ
เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
ไบร์ท
คะแนนสอบออกมาเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่ต้องออกมาเร็วนะวันเนี้ย5 ทุ่มค่อยออกมา
midterm ออกไปคะแนน
เต็ม50ได้24
ก็โอเคนี่แต่เน็ตอะ วิชาไหน
คะแนนเก็บอะเก็บไปทั้งหมดอะรวมสอบอะ
แล้วนี้ล่ะ
แล้วเน็ตได้เท่าไหร่
ไบร์ทกันนี้ใครเรียนเก่งกว่ากันเนี่ย
อ่ะ
ถามไบร์ทสิ
ไบร์ทบอกไบร์ทเรียนเก่งกว่า
ใบเลย
จริง
เฮ้ยอย่า
ไบได้ 34 เน็ตได้เท่าไหร่เน็ตไบไม่รู้เลย
เห็นถามไบร์ทว่าไบร์ทตลอดอ่ะ
เขาไม่
ก็ได้นะ
ถ่ายติงหูศิลปิน
เปลี่ยนอีกอะ
ถ่ายหลายๆรูปก็ได้นะคะ มันจะได้เผื่อเสีย
ไปกินข้าวอะ
กินข้าวเสร็จแล้วไม่ออกมาเมาใหม่
แชมเปญ
อันนี้เข้าไปเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ออกมาอีกไหมถึงไม่ออกแล้ว
ไบร์ทไม่ได้ออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่เข้าทางนี้เหรอ
ไม่แล้วมั้ง
ถ้าคนไม่ครบก็ออกมา
ออกมาตอนนู้นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นิดเดียวไงพี่ปอบอกคนไม่ครบค่อยออก
กินอิ่มแล้วก็นอน <laughs> นอน
ถ่ายคลิป